ก็กราบสวัสดีอีกแล้วนะ อยู่กับผม คนจีนจากเมืองอู่ฮั่นที่ เพราะว่ามันมาจากอู่ฮั่นจริงด้วย ที่อู่ฮั่นมีโควิดวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดจากโรคโควิด สิบเก้า กัน แล้วโรคโควิด สิบเก้า อ่ะ มันเป็นโรคที่โดนแล้วตาย แล้วแล้วไอ้พวกนี้มันจะตบโรคโควิดให้ตายหมดเลย โควิดสามารถยิ้มได้ด้วยโคตรเหี้ย ไป อู้ กับผมนะครับ คนจีน คนจีนจากเมืองอู่ฮั่น วันนี้ผมจะมาฆ่าไอ้พวกโควิดกัน จินชินหัวชี ชานชีนัวเฮ้ยเจ้ากับเขา ยังไงพวกโควิดมาเลย มาอีกแกข้าง ข้างเป็น ปอง ปอง ลงไป ลงไปในน้ำโควิดซะเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเชื้อโควิดจะมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ มันจะขยี้ตาใส่เพื่อนให้โควิดมันเข้าตา มันจะทำให้คนเขาหมดสมาธิหมดอารมณ์แล้ว พวก ไอ้เหี้ยแม่งจะออกจากมาโอ้โห แล้วก็จะไปอีกข้าง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโควิด โอ้โหโหโหแม่งเริ่มมาก็ยากแล้วไอ้เหี้ย งั้นกูไปทางลัดก็ได้ ขอข้ามเวลาหน่อยนะครับ มันเสียเวลามากเลยตอนวิ่งมัน ก็มาถึงจุด อันนี้แล้วนะครับ <coughs> เพราะว่ามันเสียเวลามากกว่าจะมาได้ ตายใส่เชื้อโควิด เฮ้ย เฮ้ย เชื้อโควิดจะมาที่ตาใส่กู เมื่อเมื่อมันถ่ายรูปเมื่อไหร่เชื้อโควิดมันก็จะมา มันไอ้เหี้ยนี่คือเหี้ยอะไรวะ น้ำเศร้าเหรอ เฮ้ย แสง แสงยูวีจากพระเจ้า อู้โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วย ช่วยกูด้วย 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 ช่วยอู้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  โควิดวิ่งไว มานั่นแหละเชื้อโควิด ให้มึงเข้ามาให้หมดเลย เดียด ศพศพสามารถตีได้คนที อืม เข้าไปอยู่ในต้นกำเนิดของโควิดก็คือค้างคาวกับงูใช่ไหม ไม่ ไม่ อย่าคว้าไอ้เพื่อนกูไป เออภูเขาไฟถล่มเข้าไปใน safe zone ให้หมด ลูซี่สวยพิฆาต ว่าไงอีลูซี่สวยพิฆาตอีหน้าหีหน้าหมาอีหน้าคนอีเหี้ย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 มากๆกูจะเอาขนน้ำมาตบหัวมึงตายเนี่ย น้องไม้กูอะไรอะไรไม่รู้เริ่มบีบแล้ว เขาบอกว่ามันเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ด้วย อือหือ โอ้โห activity โอเคแต่ ตื่นอุ้ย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 แม่งดักตั้งแต่เริ่มเลยเหรอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูได้ช่วยกูด้วยเออ <coughs> Fastest COVID ดอกกุหลาบมึงร่วงแล้วด้วย กูขอคีบดอกกุหลาบมึงหน่อย เฮ้ เอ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 ลูซี่สวยพิฆาต อู้ เฮ้ยด่านนี้มีมีดว่ะ กูจะเก็บในทีเดียวเลยเฮ้ยด่านนี้มันมีลูกซองด้วยว่ะ นี่ด่านนี้โหดว่ะ เดี๋ยวถ้ากูไปทำไวโวเมื่อไหร่กูจะไปเอาลูกซองมาตัดหำมันแค่นั้นแหละ เมื่อกี้กูเงียบทำไมวะกูต้องพากไม่ใช่เหรอ เอ้ยช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจ เออดูดู ดูดูดู safe zone ของคนจะไม่มีต่อไปมีแต่ของโควิดเต็มเลย ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง กูคิดแล้ว ว่ามันจะทำร้ายกู คราวนี้กูจะแก้แค้นมันบ้างกูจะใช้มีดไปไล่แทงให้หมดเลย เออ ลงทางนี้ หลบเลเซอร์ความสุข ไปแล้ว แต่นี่มีเหี้ยอะไรวะ เออรอดรอดรอด เชื่อยิ้มโง่ๆกูทำได้หมด ต่อไปไอ้เหี้ยแม่งปิดประตูต่อหน้ากูเลย ไอ้เหี้ย กูตีนว่ะกูจะไปเอามีดไม่ใช่เหรอมันไม่ให้กูไปเอามีดเหรอ ไอ้คาตานะแดงรอหน่อยไม่ได้เหรอประตูมันปิดนานนะเว้ย กว่าจะเปิด เออกูกด reset ก็ได้ มึงช่วยกูหน่อยใช่ไหม ตัวที่มันใส่ skin เงามันเนียน แม่งไอ้เหี้ยกูจะไปเอามีดแม่งไม่ให้กูไปเอา เออคราวนี้รอบที่สองกูจะใช้ทางลัดไปบ้าง มันดักเต็มเลยไม่ให้ไปเอามีดใช่ไหมกูไปทางลัด กูฉลาด เออไม่ไม่ให้กูไปเอามีดกูเปิดชิปล็อกครั้งนี้โอ้ยแหลกพากูไปตาย แม่งกูจะหัวร้อนเพราะแหลกเนี่ยแหละไอ้เหี้ย ดูกราฟิกดิ เปิดแรงไหม <coughs> ออโตมิกมูเนียล แหลกมากแน่นอนลอง โอเครอรอรอ ดูสิขั้นมูเนียลมันทำไมมันไม่ เหมือนที่อะไร เอ้ากูเปิดปิงทำไม เออ ปิด ถ่ายทอดสดนะครับ อีนี่ก็ใช้ชิปล็อกนะ แต่ห้ามโดนกล้องถ่ายรูปนะว่ามันจะได้ ขี้เกียจ ทำไมทุกครั้งที่กูมาทำไม ทำไมวันนี้มันหลบไม่ได้วะโดยที่เมื่อวานกูยังหลบได้ จะตีหน่อยเมื่อกี้ หรือว่าต้องโดดข้าม อือฮึ อือ